สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC พ่อแม่พี่น้องและผู้ติดตามทุกคนนะคะ ดูสิคะวันนี้เราอยู่ที่เมืองเคิร์นเป็นวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ คนก็จะแบบว่า เลิกฟุตบอลมาแล้วก็มาเดินเล่น หาของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ 16 องศานะคะ คนก็จะออกมาเดินเล่นกันเยอะค่ะ เห็นไหม คนเยอะมาก คนมาเดินแบบว่าหาของกิน ฟาสต์ฟู้ดอะไรก็เยอะนะคะ ดูสิคะ ดูค่ะ คนทุกวันอาทิตย์ก็ อย่างนี้แหละค่ะ เขาก็จะมาเดินเล่นกัน นี่คะดร.มาร์ติน ดูสิ อันนี้ขายนาฬิกานะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดดาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาชม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ